หลายคนสงสัยว่าทำไมน้องถึงมี3ขา3แขน น้องเป็นมนุษย์กลายพันธุ์พิเศษใส่ไข่ มาจีบพี่ใหญ่เลยนะเราเนี่ย ทำบ้านเสร็จก่อนนะ ทำกำแพงก่อน อะไรอ่ะ โอเคเราหมดละ มาดิสัตว์ แม่งเอ้ย โอเคพี่เห็นนานแล้วจ้ะ ไอ้เหี้ยได้แล้วว่ะ เอาปืนไปเลยที่รัก พี่ให้ นี่ถือว่าเราตกลงปรงใจกันแล้วนะ ใช่ไหม เราเป็นแฟนกันแล้วนะ ใช่ไหม ทันแน่ แหม ชีวิตช่างโรแมนติกเหลือเกิน ชีวิตดีดี ทำงานเหนื่อยๆก็มีหวานใจมาคอยให้กำลังใจอยู่ใกล้ๆ ฟินิชแล้วมั้งชีวิตเนี่ย ว่าไงจ๊ะ ว่าไง ยังกลัวยังกลัวอยู่
เธอคือความโชคดีที่เข้ามา ตั้งแต่ได้พบ
อย่ามาส่องใกล้ๆอย่างนี้เดี๋ยวเขิน
ความฝัน
<laughs> อย่านะ
ขึ้นนั้นลืมตา
จะน่ารักเกินปุยมุย น้องเวอร์จิเนียร์ ว่าไงจ๊ะ มาทำกำแพงช่วยที่พี่นี่มา ได้อะไรมา อุ้ยขอบคุณครับ ไป พี่พร้อม ไปเลย มาปล่อยสาหร่ายเล่น ไปไหน พาไปเลย อ๋อมีแคมป์ตรงนี้เหรอ
ชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน
มาดูด้วยกันมา ฮะ
ทั้งหัวใจ
ไหนวะ ไหน เอาเห็นละ
หยุดกับคนนี้
ตัวนี้
แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน
มาทำ เมียกูกลัวฮะ ดูแลต้นทางด้วยนะที่รัก โอเค อ่ะ yeah อ่ะอ่ะ yeah yeah อ่ะอ่ะ ลูกนานสัตว์
Fizzy
เอาไปด้วยไม่ได้ไหมเนี่ย
Animal Grape, Bloody Banana, and Chillin' Cherry.
มีขวานด้วย นอนได้ โอเค save ได้ save มีน้ำ อยากได้กระสุนปืนเพิ่มอะ แบตเตอรี่ไม่เอาแล้วได้ปะ โอเคยาแก้ปวด แจ่มอยู่ ทุกเกี้ยง C4 C4 เยอะเกินนะตอนนี้ น้องไปไหนเนี่ย หนาวอ่ะ save แล้วก็นอนนี่เลยแล้วกัน โอเค เช็คก่อน Molotov กับข้าวใช่ไหม ได้ขวดเดียวมีผ้าผืนเดียว แดกเนื้อสดก่อน อันนี้อะไรเอ่ย zipline เหรอ Molotov กินไม่ได้เหรอวอดก้าเนี่ย เมื่อกี้ได้ขวานมา2อัน อันนี้ขวานเล่มใหญ่ซะด้วย แจ่มเลย แม่งหนาวอ่ะ โอเคงั้นจบคลิปแค่นี้ก่อนแล้วกัน แล้วเจอกันครับ สวัสดี